ตอนนี้ก็เจาะอีกรูนะฮะ เอาระดับน้ำวัดหน่อย ตอนนี้ ใช้ดินสอหาไม่เจอ ใช้เกียร์ปล่อยนะครับ มาร์กเลย ใช้ตอกเอาโอเค เป็นจุดก็โอเคแล้วนะครับ ต้องการตำแหน่งที่ตรงๆเลยนะครับ ไม่ใช่อะไร โอเค ใช้รูเก่าหนึ่งรู ผูกถ้าน้ำมีติดมาว่าในเราสว่าง
นี่
นะ
นี่
นี่นะ โอเค ปุ๊บมา
เอาไปเอาปุ๊บก่อน
โอเค ตัวนี้ก็ใช้อุปกรณ์ตัวเดิมนะครับเบเกอร์ของเขา ขันนี้ด้วย ตรงไหมยังโน
ไม่ตรง
อ้าวทำไมมันไม่ตรง ตอนวัดทำไมมันตรงอยู่
ชื่อระดับน้ำ
อ้าว ก็เชื่อระดับน้ำนะ
ไปดีกว่า
ระดับน้ำหลอกแล้ว
เออเนี่ยตรง
ต้องบิดหน่อย ระดับน้ำช่างช้างนี่ไงเนี่ย หลอกช่างแมวช่างหนูได้นะ ช่างยังไงยังไง ตอนเจาะนะครับตอนเจาะมีปัญหาตอนเจาะน่าจะมีเคลื่อนนะ นิดๆหน่อยๆนะ
เบี้ยวอยู่นั่นแหละ
โอ้โหเบี้ยว
เห็นจะๆเลย
เบี้ยวมากเลยเนี่ย ตอนวัดไม่เบี้ยวอะ อย่าเคาะหน่อย ได้ไหม
อืม สวย
สวยนะ
ผมยังงงพี่เขามีปลั๊กทำไมไม่รู้ ห้องแล้วมันไฟไม่ช็อต เอาอยู่เอาอัดดูเอา
เป่าไม่เป่า
อยู่ อ่านี่ช่างช้างครับช่างช้าง
ปลั๊กไว้ไอ้นี่ไง อืม
มีอะไรเรียกใช้ได้อะ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งพี่ยังไม่เก่ง
เนี่ยถ่อมตัวแล้วให้ช้างเนี่ย
อืม ถามว่าเท่าไหร่บอกไม่เก่ง
ไม่ไอ
ฮะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวช่างหมายก็จะเอาราง ตัวเดิมมาใช้นะครับตรงนี้ ได้แผลตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวมาใส่ให้เนียบนะครับเดี๋ยว
งานฝีมือ
ต้องบาก ช่างหนุ่มเอาใบเลื่อยหน่อยป่ะใบเลื่อยกับช่าง โอเค บากรางหน่อยนึงนะ จะใส่หมดในรางนิดนึง ให้มันดูสวยงาม ประมาณนี้นะ ทำท่าทำทางก่อน โอเค ปาบนี่นะ จะทำให้มัน แนบเนียนนะครับ ยาวก็ต้องตัดนะครับ รู้สึกจะยาวหน่อยนึง ยาวนิดหน่อยนะครับ อืม เรียบร้อยใบแตก อืม
บอกแต่ว่า
ใบไม่เหนียวเลย
นี่ใบละห้าบาทเลย
อืม ไม่เหนียวเลย
สี่ใบยี่สิบ
อืม ใบได้โอเคแล้วครับ ไม่สนใจราคา <laughs> นี่นะครับ เป็นดัดโค้งนะ ปาบ ผ่าสายนะครับ เดี๋ยวใส่ราง โค้งๆมัน อาจจะสลับกันนิดหน่อย สายนะครับ ต่อสายประมาณหนึ่งเซนนะไม่ต้องยาวเหมือนที่เขาทำก่อนหน้านี้ มันไม่จำเป็นนะครับ
ผมก็ปอกไว้
ก็ประมาณเซนหนึ่ง
ขั้นเทพ
โอเคตอนนี้ต้องใส่ ไว้สายนิดนึง เข้าประมาณนี้นะครับ ต้องดันให้เขาสุดๆหน่อย ให้งออยู่ด้านในนะครับอย่า จากนั้นก็พันล็อกประมาณนี้เลย มันจะล็อกพอดีนะครับ เอาสายสีน้ำตาล โอเคใส่กาวไม่ตัดนะครับ กาววิ่งยาว ปลดสายข้างบนอีกหน่อยหนึ่ง โอเคติ๊กๆนะครับ ตอนลายนะครับ ต้องให้สั้นๆนะครับ ไม่งั้นมันจะเกะกะ การสั้นๆนะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับปอก โอเค ขันให้แน่นนะครับ จัดสายหน่อย กันสปาร์กนะครับ โอเค ตัวนี้ คงจะตัดออกเลยนะครับเอาสายของเราเข้าไป ดีกว่าเป็น วี เอฟ เขียว ดำเป็นลายเนาะ โอเคสีแดง
ดำลายดำลาย
สีแดงนั่นเองนะครับ ตัดออกเลยแล้วกัน มันลำบากนะครับ ยัดลำบาก
แดงก็แดงลาย
แดงลายขาวนิวตัน พับที่ฝาก็โอเคแล้วนะมันต้องมาพับตรงบล็อก ปอกนี่เลยนะครับ โอเค ยาวไปหน่อยนะไม่เป็นไร เผื่อต้องจำต้องอะไรจะได้ง่ายหน่อย เอาเทป เทปในกระเป๋าใช่ไหม กี่นาทีแล้ว
สิบสองละ
อ่ะตอนต่อไปแล้วครับ